บ่มีรถ บ่มีบ้าน บ่มีงานดีดีคือเพิ่น บ่เคยถูกความฝันเอิ้นไปกินข้าวนำสักคำ
ถือเลขแล้วจังได๋
บ้านเอาตรงๆว่าบ้านหลังนี้ได้มาจากที่เราไปเคารพกราบไหว้ไปขอพรนะแม่ฮันนี่อยู่ศาลแม่ฮันนี่
แม่น แม่นค่ะ
ได้มาเพราะถือเลข
ค่ะ
บ้านหลังนี้
ถูกเลขสองเทื่อสามตัว เทื่อละ150จั่งได้เรือนหลังนี้ค่ะ
อันนี้คือว่าหลังใหญ่ที่สุดของเจ้าของในตอนนี้แล้ว
ค่ะแม่นค่ะ
พี่น้องครับนี่คือหลังใหญ่ที่สุดในตอนนี้แล้ว
เบิ้งทั้งหน้าคือหลังใหญ่แต่เบิ้งทั้งขามีห้องเดียวพี่น้อง
<laughs> มีอยู่สองห้อง
มีแอร์ปะ
บ่ค่ะ บ่ทันได้ติดห้องบ่ทันได้แล้วค่ะ
บ่มีแอร์ โอ้ แต่ว่าก่อนหน้าที่จะบ้านหลังนี้ก็คือน้องจะนอนอยู่ตรงนี้ นอนขุดลองงองแรงแงงอยู่นี่น้ำฉีกไอเดียนน้ำไก่น้ำกาอยู่ตรงนี้ โอ้ยคุณแม่เอ้ยอาโซอุยิงนอนตรงนี้ตอนที่ยังไม่มีบ้านหลังนี้
นี่ครับ
อันนี้คือหม่องอุ๋งอิ๋งเลยพี่น้อง
มองยาฆ่านี่แหละครับ เวลาฝนตกบางทีมันก็มีหน่อยมีหยังมีหัว
จะมีสักกี่คนกันเชียวจะอยู่แบบนี้ได้
โอ้ตะกี้เห็นเป็นห้องอ้อมอยู่นี่เป็นห้องอยู่นี่พ่อกับแม่นอนอยู่นี่เป็นแค่
ลงมา ครับ มีแค่ อยู่ห่างพ่อกับแม่ก็สินอนฝั่งนั้น
น้อยเพชรบ้านแพงครับคลิปนี้เป็นคลิปแรกครับที่บุกบ้านเกิดเมืองนอน ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับศิลปินที่ติดหนึ่งมาแรงในประเทศไทยหนึ่งมาแรง YouTube Thailand ในตอนนี้ครับ หลายคนได้ยินแต่คำเว้านะครับสื่อสารด้วยความเมตตาด้วยความสงสารว่าบ้านเกิดเมืองนอนเพิ่นเป็นจังสั้นเป็นจังซี่นะครับที่ไปที่มาเป็นแบบไหนครับตามมาเมืองครับ นี่แหละครับ เป้าหมายที่เฮา จะมาเมื่อนี้ครับมาฮอดจอดถึงแล้วครับบ้านหนองคูครับ อำเภอเมืองจังหวัด ศรีสะเกษครับหลังจากที่โทรถามว่าบ้านน้องอยู่ตำแหน่งไหนครับ นาซีแมนฮอดแล้วครับนี่ น่าจะฮอดแล้วนะครับน่าจะฮอดแล้ว นี่ละนี่คนเต็มเฮียนเต็มซ่านอยู่นี่ น่าจะแม่นแล้วเนาะ คือสิแม่นบ้าน น้องอุ๋งอิงแท้เลยครับนี่ เดี๋ยวถามกันครับยายสวัสดีครับยาย แม่นบ้านน้องอุ๋งอิงป่ะครับนี่
แม่นจ้า
บ้านน้องอุ๋งอิงเนาะ
จ้า
โอ้ครับครับ
ลงมากินข้าวปุ้น
โอ้เอาผู้เฒ่าคือคนคือเต็มเฮียนเต็มซ่านอยู่เพิ่นมาหยัง
มันมีแต่พี่น้อง
มีแต่พี่น้องเพิ่นมาหยังยายคือหลายแท้
จ้า เพิ่นเดี๋ยวมา ผูกแขน
อ๋อผูกแขนหลานผูกแขนอ๋อขอบคุณหลายๆครับเอาพ่อกันได้เดี๋ยวผมลงไปครับ
เพิ่นสิไปฟังลำนำหมดแล้ว
โอ้
สิไป
ครับครับขอบคุณหลายๆครับผมเดี๋ยวผมลงไปครับ
จ้าลงมา
ครับผม
กิน ทานข้าวก่อนเดี๋ยวจะหิว
ครับ ถึงแล้วครับ
ถึงแล้วครับ
บ้านเกิดเมืองนอนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงศิลปินหนึ่งมาแรงในประเทศไทยตอนนี้ ผู้มีลำเน่าเนาะ ผู้มีลำเน่าศิลปินปะเฮ้าตามมาครับ นี่ เอา รถคันนี้ ทะเบียนไหม5251ไหม
บอกเลขพี่น้องว่านี่
ว้ายแสดงว่าแม่ลำเพื่อนมาเนี่ยนี่ ว้ายสวัสดีครับแม่ครัวด้วยลำเพลินมาเลยโอ้ย
นี่ก็อนุมัติ
มาด้วยลำเพลินมา
เพื่อนค้าอยู่นี่
ลำเพลิน ปากอุ้มหน่อย โอ้ยแม่ก็มาวันนี้แม่มาให้กำลังใจ ลูกสาวมาให้กำลังใจพี่อุ๋งอิ๋ง รองเท้าอยู่ไหนบ่นี่ ฮะ รองเท้าอยู่ไหนสวัสดี FC ไหนลูก FC ชมสดๆอยู่ต้นนี้
สวัสดีค่ะ
โอ้ ไป ป้าโอ้ รองเท้าโอ้ย ป้าแต่งตัวบัดเช้าซ้ำหน่อยแต่ว่าเมียกูนี่แม่ ป้า มีผู้เบาเดี๋ยววะ คือแต่งตัวงามเถอะวะ แม่ลำเพลินทำไมสวยจังเฮ้ยผิดแปลกนะเนี่ย
ไม่ใช่
ฮะ
มันเดินทางไกลแล้วมัน
เมียนบ่
เสื้อ
คือผู้งามเถอะ ลำเพลินแม่ทำไมสวยจัง
มาบ้านลูกสาวก็ต้องมาบ้านลูกสาวก็งามๆแน่ละเนาะ
มาแล้วสวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ป้าด
สวัสดีครับ ครั
เนี่ยนี่เพิ่นเขียนบ้านไม้บ่ครับคนคือหลายแต่พี่น้องคือหลายแต่ใช่เนี่ย โอ้ เอ้า แอวเด้อมาใส่ครับ
แกงมีพันด้ามาเนี่ย ครับ
บ้านเดียวกันบ่ใกล้ๆบ้านกันนี่บ่ โอ้
เอ้า
อันนี้คือบ้านหยังก่อนนี่บ้านหนองคูเห็นบ่ บ้านหนองคูหมู่สี่ อันผมไปรับอาหารบ้านหนองคูหมู่ไหนนั่นน่ะ โอ้หมู่ห้า โอ้นำกันนำกันกินกินไปไปไทยศรีสะเกษ
<laughs>
เออ โอ้ ครับ อันนี้บ้านน้องอุ๋งอิ๋งแท้ๆเลยบ่นี่ เกิดอยู่นี่ฝังใส่แห่แพใส่เบืออยู่นี่เลย โอ้อยู่ไออุบล อุบลแต่ว่าใหญ่ไม่อยู่นี่จักปีแล้วก็3 ปีโอ้ อันนี้เป็นบ้านน้องคูหมู่4เนาะ พี่น้องครับธรรมชาติ อยู่แบบธรรมชาติ
เอา
อันนั้นบรรยากาศคอกงัว มองเพื่อนนอนอยู่ใต้คอกงัวบ่ เอาผ้าไปเมืองเจ้าบ้านนี่เอาลำเพลินเอาใส่รองเท้าลูก
แม่ใส่ชูก่อน
วันนี้น้องลำเพลินก็มาด้วย มาเบิดขาดแต่ลำเพลิน อันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่มาพร้อมเนาะนี่เนาะโอ้ อ๋อมาถาผูกแขนหลานเพราะว่าหลังจากที่
ครับผม
เมื่อหลานขึ้นร้องเพลงแล้วก็ไปน้ำวงหมอลำตลอด10 กว่ามือนี่ เหลียเซียเนาะพี่น้องเป็นนักร้องเบอร์หนึ่งในประเทศไทยอันดับหนึ่งในประเทศ YouTube Thailand ดีใจปะครับ
เสียนนท์โอ้ ยดีใจ
ปรบมือเลยสดให้ลูกหลานนะครับ
เออ
ถือว่าเป็นศิลปินสร้างชื่อเสียงให้พี่น้องบ้านหนองคูพร้อม
ขอบคุณครับเสียนนท์ครับโอ้ยดีใจซอยกันปั่นไหลเมื่อวานเนี่ยกลัวจะรับไม่ได้นอน
นะครับ อันนี้ก็แม่อันนี้ก็
ก็เห็นนอนจะกินเนื้อย่างกินหมดหัวแจ๋ใส่ถุงกระเป๋ากางเกง
เห็นหน่อยคอยกินเนื้อย่างอยู่ในกลางอัน บ่สิจกกับบ่กล้าจกออกเงินอยู่บ่นี่เงินอยู่ในยัดซีนมัน
บ่ได้เอามาว่าซั่น
โอ้
ไม่ได้อค่ะผมจะเอามาให้
นั่น นั่นเห็นบ่
คอยเบิ่งจัง
โอ้ แสดงว่านี่แหละ FC
ก็นี่ไงที่เราบอกว่าเราปั่นงาน
เซนน
ก็ได้ผลที่ดีได้เลย
เนียนนั่นน่ะ
แน่นอนแหละ
โอ้ เอาบ้านนี้คือมีแต่ผู้เฒ่าผู้สาวบ่มีติ เบิดบ้านน้องกูมีแต่ผู้เฒ่าแท้
สาวหนีเบิด
สบ
อยู่ในบ้านผู้สาวอยู่ในบ้าน
โอ้ผู้สาวอยู่ในบ้าน บ่ว่าอย่างเสียนนเรามักผู้สาวสามีผู้สาวแล้วก็สิยิ้มแย้มแจ่มใสสามีผู้เฒ่าแล้วก็สิหน้าเหี่ยวๆนะผู้เฒ่านั่นแหละ ตามอารมณ์ตัว
แม่บีรออยู่หน้างานแล้วว่าซั่น
วาย ไม่มีอยู่ในกลุ่มปิด
เอาโอ้รถบัสมันจะใส่นั่นน่ะรถบัส
เออ
เอาลงไปซ้อมเต้นก่อนลูก สุดยอดเลยครับบรรยากาศอันนี้ถือว่าอยู่ดอกหมู่บ้านนี่เนาะ หัวไห้หน้าสวนผีบ่ทองคนบ่เที่ยวเพิ่นว่าบรรยากาศอากาศดีอีหลี บ้านน้องคู่หมู่ซี อันนี้บ้านหลังแท้ๆบ่แม่นบ้านจัดฉากขึ้นมาตัวแม่หน่อย บ่แม่นว่าเห็นวันไปว่าโอ้ยฐานะเฮียนยากจนโซสิอันนั้นอันนี้โซสิพ่อมื้อนี้บัดม่วนนุ่มโจมาคลิปทับข่อยยืมเฮียนแน่เด้
เฮ็ดใหม่ๆนี่ไหม
ไอ้ข่อยยืมเฮียนแน่จังซี่แหม ข่อยไปยืมเฮียนมึงเนี่ยเขาสิมาถ่ายคลิปจังซี่แหม บ่แม่นเนาะอันนี้คือเฮียนแท้ๆเนาะ เมียบ้านองค์หญิง ฮะ
ตอนที่ยังบ่ทันได้มีบ้านหลังนี้อยู่
พาไปเมืองนี่ พาไปเมืองนี่แม่หน่อยมา
ไป นี่ละมองพี่น้องอยากเบิ่ง
พาไปเมืองนี่ พาไปในนุ่มโจปากประแดกนี่ว่าอะไรลูกสาวปากเปียกนุ่มโจปากประแดก
อันนี้บ้านเจ้ายุ่งดิ
ไป
มองเพิ่นนอนครับนี่เพิ่นลูกนอนฟังนี่พอนอนฟังนั่นแม่
โอ้
อันนี้บ้านหลังนี้ก็เฮ็ดใหม่ๆบ่ทันอันนี้ดอกเพิ่งอยู่
โอ้ขนลุกครับพี่น้อง
ถ้าบ่ไปขอแม่ฮันนี่ก็บ่ถือเลขตรงนี้ดอก
บ้านหลังนี้ก็ถือเลขนะจัง
บ้านเอาตรงๆว่าบ้านหลังนี้ได้มาจากที่เราไปเคารพกราบไหว้ไปขอพรนะแม่ฮันนี่อยู่ศาลแม่ฮันนี่
แม่นค่ะ
ได้มาเพราะถือเลข
ค่ะ
บ้านหลังนี้
ถือเลขสองเทื่อสามตัว เทื่อละ150จังได้เฮือนหลังนี้ค่ะ
อันนี้คือว่าหลังใหญ่ที่สุดของเจ้าของในตอนนี้แล้ว
แม่นค่ะ
พี่น้องครับนี่คือหลังใหญ่ที่สุด
เบิ้งข้างหน้าคือหลังใหญ่แต่เบิ้งข้างขามีห้องเดียวพี่น้อง
มีอยู่สองห้อง
มีแอร์ปะ
บ่ค่ะบ่ทันได้ติด
บ่มีแอร์
บ่ทันได้แล้วค่ะ
โอ้แต่ว่าก่อนหน้าที่จะบ้านหลังนี้ก็คือน้องจะนอนอยู่ตรงนี้ นอนขุดลองงองแรงแงงอยู่นี่น้ำฉีกไก่เดียนน้ำไก่น้ำกาอยู่ตรงนี้ โอ้เนาะคุณแม่เอ้ยหมู่กันครับ เกิดพร้อมกัน อันนี้เป็นสิ่งที่เหลือเชื่อเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์อีกก็คือพอไหมแล้วก็แม่หน่อยกับนุ่มโจเกิดพร้อมกันพร้อมกับนุ่นเกิดปีเดียวกันเป๊ะนะครับ แต่ว่าบ่อยากบอกเดี๋ยวสิว่าเฒ่าแต่ว่านี่มันบรรยากาศโอ้นี่หมายถึงว่าองค์หญิงนี่นอนอยู่ตรงนี้
เนี่ยเสื้อผ้าในตะกร้าก็ยังของเพิ่นก็ยังอยู่
โอ้ขนลุกว่ะโมเมนต์โชนอยากโชว์นาฬิกาด้วยนะขนลุกอีนี้บันนี้แดดฝนลมตกเอียงกับยุงสิล่ะ
เวลาแต่ก่อนมันจะมีต้นไม้ใหญ่อยู่ข้างหลังยังไม่ให้ตัดนะเวลาฝนตกอะ
แล้วพ่อขออนุญาตพ่อไหมเนี่ยอยู่น้ำไม่หน่อยจะปีแล้วกันนะ
สาม
3 ปีแต่อยู่ด้วยอยู่แบบอัตภาพแบบนี้สภาพแบบนี้
แต่ก่อนก็อยู่ในบ้านอยู่ครับ แต่ว่า เวลาสิร้องเพลงสิร้องหยังบ้านมันอยู่ติดกันมันก็สิบ่ค่อยสะดวกก็เลยพาออกมาอยู่นี่ก็ได้ซ้อมร้องเพลงร้องหยังอยู่นี่คือร้องเลยตลอดฮอดดึก4 5 6ทุ่มก็บ่มีผู้ใดว่านี่ครับ ออกมาอยู่นี่ออกมาอยู่นี่ได้3 ปีแล้วครับ
เอาเราแม่ก็พอนอนใส่อ่ะโซอุงนอนตรงนี้ ตอนที่ยังไม่มีบ้านหลังนี้
นี่ครับ
อันนี้คือหม่องอุ๋งอิงเลยพี่น้อง
ยาฆ่านี่แหละครับ
จะมีสักกี่คนกันเชียวจะอยู่แบบนี้ได้
โอ้ตะกี้เห็ดเป็นห้องอ้อมอยู่นี่เป็นห้องอยู่นี่พ่อกับแม่นอนอยู่นี่เป็นแค่
พ่อกับแม่ก็สินอนฝั่งนั้น
บอกเลยว่าบ้านมุงบ้านไผ่หญ้ามุงโดยไผ่หญ้า
ครับ เวลาฟ้าห้องฟ้าหยังก็มันมีต้นไม้ใหญ่อยู่ข้างหลังก็
เวลาฟ้าห้องน้องย่านน้องเล่นไปหาแม่
เออเล่นไปก่อนแม่คือยังลำเพื่อนนะสันฟ้าห้องนั่นก็เล่นเลยเสียงอย่างนี้เสียงฟ้าเสียงฝนเพิ่นก็เล่นไปก่อนเนี่ยพี่น้องครับ หลายๆคนอาจจะมีหลังบ้านสระระบายน้ำแน่อันนั้นอันนี้ครับ แต่ว่าหลังบ้านองค์อิงสิเป็นแบบได้ตามมาเมืองครับพี่น้องครับ นี่คือบรรยากาศสดๆจริง ๆนะครับ
เสือเพิ่นยังอยู่ในตะกร้าอยู่
อันนี้เป็นที่ที่เฮามาอยู่นี่คือเป็นที่ของเฮาเนื้อที่จักไรจักงาน
เนื้อที่11ไร่ครับ
อันนี้ก็เป็นที่เฮาบ่นี่
ครับ ที่ล้อมเป็นลวดนี่ถึง
แม่แฟนเพิ่น
ครับ
อ๋อหมายถึงว่า เอาตรงๆคือเป็นที่ของเจ้าติอยู่นี่
ครับ
อ๋อองค์อิงมันก็เป็นบ้านพ่อใหม่สถานที่จังหวัดของบ้านพ่อไหม
ครับ
ครับ แต่ว่ามี11ไร่
ครับ
โอ้ก็ถือว่าหลายอยู่ในจำนวน11ไร่ แต่ถือว่ามีแต่ที
ครับมีแต่ทีบ่มีหยัง <laughs> มีแต่ของงัวกับมัน
เวลาน้องเล่นน้องก็แล่นเล่นนำแม่อยู่ตรง
พ่อแม่ก็นอนเป้นี่เพิ่นก็เอาลำโพงน้อยๆมาลองฝึกอยู่นี่แหละ
เพิ่นเล่นเพิ่น
กิจวัตรประจำวันก็ประมาณนี้
ค่ะ
เอาองค์หญิงอยู่ใส่คือบ่เอิ้นมานำนี่มา โอ้มันผู้เฒ่าผู้แขนอยู่ โอ้ผู้เฒ่าเพิ่นมาผูกแขนครับพี่น้อง ผู้เฒ่าเพิ่นมาผูกแขน
เวลาไว้ลูกเขาก็พาลูกไปงมปลาอยู่ตรงนั้นจ้ะ
หมายถึงว่า ไปตึกแห งมปลา อยู่ทางพุ่น
ค่ะอยู่ในสาตรงนั้น
ครับ แล้วมีการมีงานนี่พาลูกไปจังไดมาจังได
บางที่กับมอไซค์ค่ะ บางที่ก็ไปรถปิกอัพ
มันเพิ่นไปลองยางเปิดหมวกตลาดนัดนี่ถ้าครับกลับมาค่ำๆนี่พ่อก็สิ ไปลัด
เปิดหมวกนี่เปิดหมวกแทบซุมื้อบ่
เกือบทุกมื้อค่ะ
ถ้าบ่มีงานก็
ถ้าบ่มีงานก็ไป
ถ้ามีงาน ก็ไปงาน
แล้วโดยปกติฐานน้องนี่พ่อกับแม่เฮ็ดอีหยังแบบใดมีอาชีพอีหยัง
แม่ไปนำแม่ไปนำน้องตลอด
พ่อนี่ก็ไปเฮ็ดงาน ก็เวลามีงานพ่อก็ต้องหยุดงานพาไปลองไปรำนี่นะครับ
อ๋อ
ครับ
ไป
บางเทื่อเดือนหนึ่งแต่ไปเฮ็ดงานบ่ถึง10มื้อแต่เฒ่าแก่เขาก็ใจดีเขาบ่ได้ว่าหยังเข้าใจว่าพาลูกไปรำนี่นะครับ
แม่นี่สิไปนำน้องตลอดเลย สิบ่ปล่อยเพราะว่าน้องยังน้อยอยู่ แต่เพิ่นก็อยากไปมื้อใดแม่บ่พาไปบางเทื่อก็เครียดแน่ คืออยากไป เพราะว่าเพิ่นไปนำพ่อไก่เพิ่นมีพ่ออยู่ผู้หนึ่งที่เพิ่นฮักอยู่
พ่อไก่สยามเอนเตอร์เทนเมนต์
บ่ค่ะพ่อไก่อันเราสิมีรถซาเล้งแล้วเราสิไปเปิดหมวกตามตลาด ถ้าบ่มีอุ๋งอิงเราก็หาบ่ได้จังซี่นะเพราะ
เพิ่นสิไปตั้งลำโพงไว้ท่าแล้วก็
เพิ่นสิตั้งลำโพงไว้ท่า
อันนี้ก็สิขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปทีหลังนี่นะครับ
เออสิโทรมาบอกลูกมื้อนี้
ว่ามื้อนี้อยู่ตลาดใดหม่องใดจังซี่ก็สิตามไปนะครับ
แล้วถามตรงๆถามจริงๆ คือสมคำว่าไปร้องเพลงตามตลาดเปิดหมวกตามตลาดนั้นนี่รายได้ประมาณต่อมื้อ
350
มื้อใดมื้อบ่ล่ะ
400
แล้วแต่
บางมื้อก็200มื้อก็
มื้อนี้ฝนตกก็คือว่าบ่ได้เลย
ค่ะบางมื้อก็บ่ได้ ก็ไปแค่ไปเพิ่นไปตามหน้าที่เพิ่นที่เพิ่นเคย
เพิ่นก็ว่าได้ไปฝึก
เฮ็ดเพิ่นมักร้องมัก
ได้ฝึกได้หัดรำฝึกหยังไปนำเพิ่นว่า
แต่ว่าหันไปตลาดนัดจังซี่เพิ่นเห็นคนตาบอดหรือว่าอิหยังขอทานอยู่ในตลาดจังซี่เพิ่นก็ไปขอร้อง ขอร้องนำแต่ว่าบ่ได้เอาเงินนำเพิ่น
เลยซองซอยเพิ่น
แม่นจ้ะ
โอ้
ไปร้องซอย เอาเงินไปหยอดให้แล้วก็ไปขอร้อง
ครับ นี่แหละพี่น้องคนเฮามันเลือกเกิดบ่ได้เนาะ เลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะเป็นคนดีประพฤติดีวางตัวดีแล้วหลายๆคนยังบ่ฮู้ว่าอนาคตเจ้าของสิเป็นแบบใดแต่ว่าผมว่าวิถีของน้องอุ๋งอิ๋งนี่น่าจะเกิดขึ้นกับหลายๆคน อาจจะเข้ากับชีวิตหรือตรงกับชีวิตหลายๆคน แต่ว่าอุ๋งอิ๋งนะครับณวันนี้ อุ๋งอิ๋งวันนั้นกับอุ๋งอิ๋งวันนี้10กว่ามื้อชีวิตก็ถือว่าได้เปลี่ยนไปประมาณนึงแล้วแต่ว่าวันนี้นะครับเข้ามาเฮ็ดคลิปเพื่อสินำเสนอในส่วนที่ว่าเหตุการณ์จริงก่อนที่จะไปอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเหตุการณ์จริงพ่อกับแม่ก็นอนอยู่ตรงนั้นลูกก็นอนอยู่ตรงนี้
ครับ
แอร์คือแอร์ธรรมชาติครับพี่น้องครับแอร์คือแอร์ธรรมชาติ
ยามมื้อเช้าเวลาเอางัวเข้ามาจั่งซี้เวลางัวมันดีดมันหยอดกันก็กระเด็นใส่ยามมื้อเช้าก็เปื้อนเบิดขี้งัวอยู่ทางนี้
เวลามันหยอกกันมันก็สิกระเด็นใส่นะ
ยามมื้อเช้าน้องก็มากวาด
ยำมันจะเหี่ยวใส่มันแฉะๆอันบ่แบบนี้เนี่ย
ครับหน้าฝน
ยำมันห่าวมันก็ดีดดองดองดองนะมันก็ฟุ้งใส่แล้วแบบนี้เนาะ
ครับ เป็นหน้าฝนมันจะแฉะ
ดีแล้วน้องยังไงก่อน
<laughs> เลี้ยงวัวคือกันแต่เก่า
ว่ามันเคยเลี้ยงโคโคโยตี้
บ่
ไม่บีเดี๋ยวตามมา
อยู่ในกลุ่มปิดเลยจ้อตอนนี้ <laughs> บอกยังแห้งบ่ได้ดิ
แล้วงัว เฮามีจักตัวครับแม่
งัว
เป็นของย่าเพิ่น
โอ
สอง
้
สองสี่
สองเป็นสี่
หก
หก
หกต้น
เจ็ด แปด แปดตัวค่ะ
ครับอันคำว่านอนในคอกงอกคอกงัวนี่ก็สิแม่นอีหลีเด้ครับนี่เนาะไปเดี๋ยวมาครับตามมาครับ
พอซีเพิ่นเลี้ยง
โอ้ผู้หลักผู้ใหญ่ตอบ
อันนี้ปูเพิ่นจ้ะเสื้อสีฟ้าๆนี่
ได้ละ เอาปู่สวัสดีครับอันนี้เป็นพ่อของพ่อไม่นี่เนาะพ่อของผู้นี้พ่อของเฒ่าพ่อลูกชายเจ้าเกิดพ่อกับผมไม่พอปีเดียวกัน
ใช่
เกิด 26
เลยกับหมู่พวกเพื่อนฝูงแมน
เกิด26
เนี่ยนะยังวะ
อันเดียวคันมัน
โอ้
นี่หยังมันบ่ดังแฮงยาสิไปนำ
ลูกหลาน
ดัง
น้องจะนำเรา
หัวใจมันเสียนี่ มันดังเครื่องดังแม่จับหัวใจแม่ไว้จังซี่เหมือนลำบ้านหมู่หาร
เครื่องเสียงดังแฮงเพิ่นว่า
โอ้เคียงเสียงเคียงเสียงดังแห้งโทษผู้นี้ครับแม่
เออ
ผมบอกเกี่ยวเด้อ
เอออย่าเฮ็ดดัง
นี่
โทษผู้นี้ครับนี่
แฮงเลยเด้อลูกหล่ะ
นี่เจ้าของเคียงเสียง
ผู้เปิด
อย่าเฮ็ดดังแฮงคนโอ้ยหัวใจเนาะ
อย่าเฮ็ดดังแฮง
ตั้งแต่ผมนั่งอยู่สิกับฟงไหมเมื่อวานไหมพูดน่ะ
เออแม่แล้ว
อย่าเฮ็ดดังแฮง
นั่นแล้ว
นอดังอีหลีได้
ครับ
อยากถ่ายแบบเนาะจบแบบเท่ๆมากแค่
บอกโอ้
ถ่ายนะ
ใครจังไดล่ะ
ต่อไปก็เปิดหอบฝันมาก
เมื่อวานเปิด
หลังหัน
เปิดมือนึง30ล้อ
ต่อไปก็จบแบบว่าเท่ซะได้บ่เนี่ย
จ้ามื้อนั่นน่ะคนที่อยู่บ้านนั่นโอ้ยเขามาแฮงเขาก็จนได้หอมแก้ม
เดี๋ยว เอาอันนี้ลง
อาดบ่โอ
คนหลาบ้านน้อง้คู่ผู้เดียวล่ะเปิดมากแห้งมวนแห้งอันเปิดอยู่
เอางามเด็กงาม
แม่สิเข้าในบ้านเด้อบัดนี้
ได้ครับ
จ้า
ได้ครับ
อยู่ดีมีแห้งเด้อลูกเด้อ
อยู่ดีมีแห้งคุณแม่
สู้
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
อายุมันคนยืนเนาะ
จ้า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 
เครื่องดังแห้ง
จ้า
ให้เออให้ดังๆแต่ว่าเครื่องอ่อนลงจักหน่อย
บ่แม่นเครื่องดังเครื่องเสียงดัง
โทษผู้นั้นอีแม่นั่น
เครื่องเสียง
เอาแม่หน่อยดีล่ะไม่อยืดได้ไหมพ่อแม่หน่อย
แม่จับไปที่มื้อนั้น ก็จนฮอดแจ้งมา
บ่โอ้ โอ้จักเสว่าจะได้นอนแนวสันว่าพูดเฒ่ากะโอ้แต่ว่าสันวัยรุ่นเด้บัดนี้แม่นบ่ว่าสันเปิดพ่อแอบเอ้ยสาวน้อยจังเสียงดังพ่อแอบแอบนี่ที่ว่านี่บัดนี้
บ่เป็นตาเต้นว่าติ
แม่นอาจสิทรมานใจผู้เฒ่าแน่ก็คงบ่ว่ากัน อันนี้บ้านหลังคุณพ่อคุณแม่เนาะอยู่เนาะพี่น้องครับ เอาพบกดถ่ายรูปด้วยอุ้งยิงมาลูกมา ฝากเงินคืออะไรมาฝากไว้น้ำพ่อกันมา เด็กหน่อยใส่เงินว่าเป็นดอกซ้ำนี่ อันนี้คือ ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมาผูกแขน ผูกคอต่อแขนต้อนรับขวัญ ตะกี้มีเนื้อแอม บัดนี้นอนอยู่หันนอนหลับอยู่ที่ลูกนอนอยู่บ่หัน
ผมตุ่มหัวเนาะเลย
ฮะ
ตุ่มหัวย่านผี
ผ้าห่มตุ้มหัว
กลางอยู่ครับ
กลางอยู่
นอนไปยุงเนาะ
นอนผู้เดียวเลย
ยุงมากินหัวเนาะ
แต่ว่าพ่อกับแม่นอนนี่ ผ้าห่มตุ้มหัว บัดนี้ซ้อมเพลงบัดนี้ซ้อมเพลงอยู่หม่องใดบัดนี้
ซ้อมอยู่นี่
ซ้อม แถวนี้แน่ข้างหลัง
ใส่แล้วอุปกรณ์น่ะ
อุปกรณ์อยู่ไส
เอาเบิ่งเนี่ยเอาเบิ่งเนี่ย เอาไปอยู่หม่องซ้อมเลยบัดนี้
อืม
ทุกเที่ยร้องอยู่หม่องจังใดนะ
ลองอยู่นี่น้ำแน่มีแค่อยู่ข้างหน้าแต่ก่อน
หิวมีบ่หน่อย
มีอยู่หลังตู้เย็น
บ่มีรถ บ่มีบ้านบ่มีงานดีๆคือเพิ่น บ่เคยถือ ความฝันเอิ้นไปกินข้าวนำสักคำ คำอ้ายเว้า เอามาอ้างเพื่อหาทางอย่างปล่อยมือกัน อ้ายฮู้บ่ คำเว้านั้น ใจน้องบ่เคยลืมฮักคือฮัก สู้ซอยกัน บ่เคยย้านสักนาที ก่อนสิเว้าแนวนี้คือบ่ถามจัก คำ น้องเคยเว้าบ่ ว่าน้องอยากมีชีวิตติดหรูอยู่แพงผู้ใดน้อมาเปลี่ยนแปลงความคิดอ้ายให้ท้อให้ถามบ่มีกะสร้างบ่มั่งกะหาขอแค่มีอ้ายอยู่นำมื้ออื่นสิเป็นจั่งใดก็ตามน้องบ่ได้ต้องการอิหยัง
สวดๆครับพี่น้องครับ ปกติก็ทำการฝึกหัดร้องเพลงอยู่จังซี่ละ
ค่ะ แม่น
เมาะๆแม่ๆอยู่อย่างนี้
ค่ะ
แล้วก็มื้อใดที่ไปเฮ็ดงานนี่ก็คือ ร้องเพลงตามตลาดนัด หรือรถแห่ ที่เขาเจ้าว่าจ้าง
แม่นค่ะ
บัดนี้ปุ๊บไปเฮ็ดการเฮ็ดงานมาแล้วปุ๊บนอนอยู่หม้องไหนก่อน ไปพาพ่อไปเมือง เมื่อกี้แม่พาไปเมืองเลย นอนอยู่อย่างนี้แหละวะติ
แม่นค่ะก็ตรงนี้เลย
อยู่สบายสบายไปไหนครับ
พ่อก็ดีใจหลายครับ บ่คิดว่าสิ มาถึงจุดนี้ได้เร็วขนาดนี้ครับ ช่วงปีใหม่ก็ยัง ร้องรถแห่เวทีก็เวทีน้อยๆครับบ่ได้
เวทีแคร่ก็มีบางเทื่อ
ส่ำแคร่ก็มียืนร้องก็มีแล้วแต่เขาสิจ้างจั่งซี้นะครับ
ครับ
บางเทื่อเราก็บ่ให้ขึ้นฮอดเวทีก็มี
เวลาไปเบิ่ง หมอลำเบิ่งหยังจั่งซี้เพิ่นก็เห็นเวทีใหญ่มันก็เฮ็ดจั่งใดสิได้ขึ้นจั่งซี้นะครับเพิ่นก็เว้าอยู่
ก่อนที่น้องสิได้ขึ้นเวทีนำบอสน่ะ น้องถูกตัดงาน ช่วงนั้นน้องเครียดจนตัดงานคือรับงานไว้แล้ว แต่ว่าเขาบ่ให้ขึ้นเวที
ถูกตัดเพลงถูกตัดสคริปต์ต้องสิบอกไม่ได้ว่า
บ่ค่ะ เขาบ่ให้ขึ้นเวที
คืนงานถือคืนงานเอายังไง
ถูกคืนงานถูกยกเลิก
อ๋อ
เตรียมตัวสิไปแล้วค่ะ แต่ว่าถูกยกเลิกงาน
เขามาบอกว่าบ่ต้องไปดอกเด้อจริงๆนะ
เบิดคำสิเว้าพอหูข่าวกันบ่ บัดนี้เพิ่น นะครับเลยทักไปหานุ่มโจ นะครับไปสมัครน้ำผมเกือบเดือนพอดีครับผมว่าที่ผมไม่ได้ตอบเฟซ
สาม
เดือนพุ่นแล้วมันว่ามันหลายล็อต
สองสาม
มันหลายช็อตพี่น้องที่ผมแบบ ทักไม่ประกาศรับสมัครไหมทั้งรถแห่ทั้งศิลปินวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ เป็น 2-3 เดือนแม่นบ่ ที่พ่อตอบพอผมไปเห็นข้อความนะครับเราไปเห็นข้อความเพิ่นเราเพิ่นก็เขียนตอบ นะครับก็มาหลังจากที่ผมตอบรับเพิ่นว่าเพิ่นดีใจบ่ดีใจจนก็ลุกจาก
เดี๋ยวสี่ก่อนเลยบ่
กระโดดออกจากที่นอนว่า
ปิ้งปิ้งสองเทียได้หรอจักเทีย
พอโจตอบ ยกโป้
จักเทีย
ยกอันดับแรกคือยกโป้ไปก่อน
ติดกันน่ะ ติ้งติ้งติ้ง
ยกโป้ก็เลยถามเพิ่นนั่นแหละอายุเท่าใดเพิ่นเรียนบ่เลยว่าส่งคลิปเสียงมาให้ฟังแน่พ่อฟังแล้วก็เลยอ้าวเด็กน้อยคนนี้16 ปีบ่ได้เรียนพ่อน่าสนใจว่ะเพื่อเอาอนาคต แต่ว่าเฮานี่คิดไว้อยู่แล้วล่ะว่าคือต้องมาอยู่กับวงอยู่แล้วแต่ว่าสัญญาวงไม่ได้โดนสอบไปอยู่น้ำรถแห่ ก็เลยว่าอีหลาไปพ่อกันเด้ออยู่หลังเวทีเพราะว่าพ่อสิไปเพิ่นก็เอิ้นพ่อกันที่แรกพุ่นละ พ่อสิไปล่ำอยู่ศรีสะเกษจังพ่อกันมีนัดจังพ่อกันมือศรีสะเกษมาจากเมืองเลย506โล
506 โลแล้วเมื่อนั้น
506 กิโล ประมาณทุ่ม2 ทุ่มเกือบ2 ทุ่มเพิ่นจะไปหาอยู่หลังหันหลังหันก็เลยตามที่พี่น้องเห็นอยู่ใน MV เพลงหอบฝันมาหลังหันเกิดขึ้นจากชีวิตจริง นะครับอนาคตตอนนี้นุ่มโจรับตาลงแล้ว เห็นบ้านหลังงามๆแล้ว เห็นรถคันใหม่แล้ว ดูจะเป็นพ่อเหมือนพ่อพูดไหม ไม่รู้แหละว่ามาจากไหน นั่นแหละ หรือจังนุ่มโจนะครับบางครั้งทำงานกับลูกทีมเหมือนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างบริทั้ง YouTube ทั้งอะไรผมอาจจะไม่ได้เอาเงินให้ลูกน้องโดยตรงผมไม่ได้เอาเงินให้ลูกทีมโดยตรงแต่ผมชวนลูกทีมหาเงิน เหมือนผมอาจจะไปเจอบ่อปลา บ่อหนึ่งที่ นุ่มโจ ทำการศึกษาส่วนสิได้ล่อปลาขึ้นมาจากบ่อนี่บ่แม่นหน่อยปีแล้วกับผมส่วนทีมงานไปเอาปลาจากบ่อนี่ นะครับสอนวิธีจับปลาให้เขา แล้วก็นะครับสอนวิธีเอาปลาให้เขาเพื่อจะให้เขามาล่อเลี้ยงครอบครัวนะครับเพื่อให้เขาได้ปลาตัวนั้นมา ล่อเลี้ยงชีพ แล้วก็คลิปนี้นะครับ ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคน เป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆศิลปินครับ คนเฮานะครับ คำว่าโอกาสเนาะพี่น้องครับคำว่าโอกาส คำว่าโอกาส ในเมื่อเจอโอกาสที่ดีเหมือนเจอครูดีให้เรียนเจอเพื่อนดีให้คบมื้อนี้ก็ถือว่าน้องได้โอกาสดีประมาณนึงแล้วก็ขอให้ลูกตั้งใจที่จะสร้างสรรค์ผลงานตั้งใจที่จะนะครับอยู่กับองค์กรพัฒนาตัวเจ้าของ อุ๋งอิ๋งนะครับจะไม่หยุดแค่ตอนนี้ ถึงได้1วัน1ล้านวิวแต่ว่าอุ๋งอิ๋งต้องไปพัฒนาตัวเองในการที่จะ เรียนร้องล่ำ พัฒนาเจ้าของ ให้เป็นศิลปินที่ เข้ามาคุณภาพเป็นศิลปินตัวจริงเสียงจริง บ่แม่นเป็นศิลปินที่มีกระแส เฉยๆ เฮาต้องเป็นศิลปินที่คุณภาพที่เพิ่นมาเมืองแล้วโอ้สมกับคำว่า ศิลปินเบอร์หนึ่งในตอนนี้ยังเป็นหนึ่งในประเทศไทยหนึ่ง YouTube Thailand นะครับหอบฝันมาลังหันดีใจน้ำที่ผ่านมาดีใจกับ ถึงทุกวันนี้ ตั้งแต่ตัวผมผู้เดียวหรือซ่าตั้งแต่ตัวผมผู้เดียวครับน้องไปไม่ถึงดวงดาวแน่นอน ต้อง ขอบคุณผนังทองแดงกำแพงเหล็กนั่นก็คือ FC สาวน้อยเพชรแพงครับด้วยการอบอุ้มอุปถัมภ์คำชูของ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับที่สนับสนุนส่งเสริม หลายๆคนบ่ได้เมืองนอนบ่หลับหลายๆคนขอบตาดำหลายๆคนเมืองจุดตาเป็นหมีแพนด้านี่แหละครับ ด้วยการอุปถัมภ์คำชูของ FC สาวน้อยแพงหลายๆคนสนับสนุนด้วยการซื้อบัตรจองตั๋วให้กำลังใจในกลุ่มปิดหลายๆคนเบิ่งคลิปโดยบ่กัน เบิ่งคลิป ด้วยการเบิ่งบ่ขามโฆษณาหลายๆคนนะครับให้กำลังใจด้วยการให้มาไล่ออนไลน์สำหรับน้องอุ๋งอิ๋ง นะครับผมนุ่มโจต้องกราบขอบพระคุณ นะครับนี่คือกำลังหลักนี่คือดวงใจหัวใจของสาวน้อยแพงนั่นคือ FC สาวน้อยเพชรแพง FC ของน้องอุ๋งอิ๋งที่ทำให้น้อง เริ่มจากวันนี้เป็นต้นไป ก็ขอให้เจอสิ่งที่ดีพบสิ่งที่ดีๆถือว่าเฮาเมืองแย่งซอยกันพี่น้องครับบอกว่าศิลปินหลายๆคนของสาวน้อยแพงหรือ YouTube หลายๆช่องที่ลงท้ายด้วยลำเพลิน Official ในเครือของสาวน้อยแพง ขอบพระคุณทุกดวงใจมื้อนี้ขอบพระคุณพ่อขอบพระคุณแม่นะครับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับแล้วก็ลูกสาวนะครับขอให้เจริญเจริญเจริญ นะครับ หวังว่า FC สาวน้อยแพงเฮาเบิ่งแยงนำกัน มื้อนี้ครับ สาวน้อยแพงมาเล่นจังหวัดศรีสะเกษ บ้านขุมคำ ตำบลวัง อำเภอวังหินครับ เดี๋ยวเฮากินข้าวกินน้ำอยู่นี่แล้วก็ เดี๋ยวสิไปพ้อกันอยู่บ้านงาน สาวน้อยแพงครับ ไกลๆ หม่องไหน พี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้ได้ เอาลูก ท้ายคลิปนี้ ฝาก FC สาวน้อยแพง ขอบคุณทุกกำลังใจเพิ่น
ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ FC ทุกคนค่ะ ที่เมตตาหนู ขอบคุณที่บ่ถิ่มบ่ปาหนู